ในงาน China-ASEAN Expo ครั้งที่ 22 ที่กำลังจัดขึ้น ผู้เข้าร่วมงานต่างตั้งตารอคอยการลงนามในเขตการค้าเสรีจีน-อาเซียน 3.0 หรือ CAFTA 3.0 ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จีนและอาเซียนได้ประกาศร่วมกันว่าการเจรจา CAFTA 3.0 ได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แล้ว ทั้งสองฝ่ายกำลังเร่งดำเนินการตามขั้นตอนการลงนามและการอนุมัติภายในประเทศของตนเอง โดยมีเป้าหมายที่จะลงนามอย่างเป็นทางการในพิธีสาร CAFTA 3.0 ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ภายในสิ้นปีนี้ CAFTA 3.0 ประกอบด้วย 9 บทใหม่ ครอบคลุมสาขาที่กำลังเติบโต เช่น เศรษฐกิจดิจิทัล เศรษฐกิจสีเขียว และการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญ ทั้งนี้จีนและอาเซียน ซึ่งเป็นคู่ค้าด้านการค้าและการลงทุนที่สำคัญนั้น จะกระชับความร่วมมือผ่าน CAFTA 3.0 ข้อตกลงที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ มีเป้าหมายเพื่อสร้างเขตการค้าเสรีที่ครอบคลุม ทันสมัย และเป็นประโยชน์ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก